คนเกิดวันเสาร์ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาด เดือนพฤศจิกายนนี้ พลังจักรวาลกำลังผลักคุณให้ขึ้นแท่นผู้นำอย่างแท้จริง ไพ่พระแม่อุมาขึ้นนำบ่งบอกถึงพลังหญิงแกร่งและความกล้าลุย คุณพร้อมลุยทุกอย่างด้วยความมั่นใจ ไพ่พระเกตุมงคล เสริมพลังบุญและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาคุ้มครองให้รอดจากปัญหาเก่าๆ และยังมีเกณฑ์ได้โชคจากมรดกหรือสิ่งที่รอคอยมานาน ส่วนไพ่พระอาทิตย์คือสุดยอดไพ่แห่งความสำเร็จ บอกเลยว่างานรุ่งเงินเริ่มเข้าระบบ และชื่อเสียงจะพุ่งแรงแบบไม่มีอะไรกั้น ความรักก็ร้อนแรง คนโสดมีเกณฑ์พบคนมีฐานะดี มีตำแหน่งหรือเป็นสายลุยเหมือนกัน ส่วนคนมีคู่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างแข็งแกร่ง เดือนนี้คือจังหวะทองของคุณ ยิ่งมั่นใจ ยิ่งสำเร็จ ยิ่งสว่างไสว ถ้าเห็นคลิปนี้ถือว่าเทวดากำลังส่งสัญญาณดีมาแล้ว กดแชร์เก็บไว้เป็นพลังบวกเลยครับ
เพื่อจะได้ไม่พลาด การดูดวงฟรีแบบนี้เป็นประจำ ขอแค่ความอนุเคราะห์ กด subscribe ไลค์ แชร์ และคอมเมนต์มาทักกันว่าโดนใจไหม ตามไปดูดวงแบบจัดเต็มกันได้ที่ช่อง อสายลมพรหมญาณ ดูดวงฟรีด้วยศาสตร์ไพ่พรหมญาณ